นี่คือหูฟังที่อุ้มชอบมากที่สุดในปีนี้ และกลายเป็นหูฟังแบบ in-ear ที่ใส่สบายมากๆ กับ Sony LinkBuds Fit นอกจากตัวนี้เนี่ยจะใส่สบายแล้วยังสามารถตัดเสียงรบกวนเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยม รวมถึงเนี่ยดีไซน์ที่สวยงามขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบจัดเต็มกันว่ามันใช้งานแล้วดียังไง และเดี๋ยวตอนท้ายนะคะอุ้มมีตัวนี้เป็น Sony LinkBuds Open เนี่ยมาให้ดูด้วยค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับอุ้มเวลาซื้อหูฟังนะคะ มีอยู่ 2 อย่างด้วยกันสำหรับเรื่องของดีไซน์เนาะเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องของการพกพา ตัวเคสเนี่ยจะต้องมีขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบา รวมถึงตัวหูฟังเองนะคะ จะต้องใส่สบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะ มาเริ่มจากตัวเคสกันก่อนแล้วกันเนาะขนาดของเคสเนี่ยมันกำลังดีมากๆค่ะ ต้องบอกว่าเป็นไซส์เนี่ยถ้าเทียบกับหูฟังทั่วๆไปในช่วงนี้เนี่ยขนาดก็จะค่อนข้างเล็กมากๆเลย ด้านนอกตรงนี้นะคะ มันจะมาพร้อมกับด้านบนที่มาแบบเงาเลยนะแล้วก็จะมีโลโก้ SONY อยู่ ส่วนด้านล่างนะคะเขาเนี่ยจะทำให้เป็นแบบด้านค่ะ อุ้มเนี่ยเลือกสีม่วงเนี่ยมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นสีที่อุ้มชอบมากๆ ตั้งแต่เอามารีวิวนะ คิดอย่างเดียวเลยว่าเดี๋ยวพอขายปุ๊บซื้อแน่นอนนะคะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะก็จะมีเป็นพอร์ต USB Type C ค่ะ แล้วก็มีเป็น 1 ปุ่มนะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนปุ่ม power นะคะ คุณสามารถกดค้างไว้เพื่อเปลี่ยนการเชื่อมต่ออะไรแบบนี้ได้ค่ะ พอเราเปิดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเจอกับหูฟังทั้งสองข้างจะเป็นแบบ in ear แต่ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ บางคนเนี่ยได้ยินว่า in ear แล้วต้องรู้สึกว่าเฮ้ยใส่ลำบากใส่ยากหรือเปล่า เดี๋ยวอุ้มพามาดูกันนะคะ ว่ามีข้อดียังไงบ้าง อย่างแรกเลยคือตัวหูฟังน้ำหนักเบามากๆ เพียงแค่ 4.9 กรัมเท่านั้นเอง แต่จุดสำคัญนะคะก็คือจุกยางเนี่ยที่อยู่ในหูของเราค่ะ แล้วก็จะมีนะคะเป็นซิลิโคนที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ มันนิ่มมากทุกคน มันนิ่มจนแบบว่าเฮ้ยดีมากอะ่ะ เพราะอะไรว่าเวลาที่มันนิ่มแบบนี้นะคะ มันสามารถที่จะใส่เข้ากับหูเนี่ยของคนหลาย ๆ คนได้ ใครเนี่ยที่รูหูเล็กนะคะ ผู้หญิงบางคนอาจจะรู้สึกว่าใส่ in-ear พวกนี้จะรู้สึกอึดอัดจะรู้สึกแบบทรมานเนาะ อันนี้เนี่ยไม่เป็นเลย และในกล่องเองนะคะ ก็จะมีตัวจุกยางเนี่ยให้หลากหลายไซส์ อันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของหูฟัง SONY เลยนะ ก็คือเขาจะมีตั้งแต่ไซส์ SS ค่ะ ไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่รูหูเล็กต้องใช้ไซส์ SS นะ มันจะพอดีกว่าไซส์ S ของแบรนด์อื่นๆเยอะมากๆ อันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองกันค่ะ แล้วจะมีนะคะตัวปลอกซิลิโคนที่ครอบหูฟัง อันนี้เนี่ยมีสีให้เลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันสามารถไปซื้อเพิ่มได้นะคะ ซึ่งทุกสีที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีแบบพาสเทลเนาะทำให้เวลาที่เราเบื่อเนี่ยเราก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยหูฟังเนี่ยมันไม่น่าเบื่ออีกต่อไป มันมีอะไรให้เล่นเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็ตัวเคสเองนะคะเขาก็จะมีเป็นซิลิโคนแบบนี้ให้เราเนี่ยเลือกนะคะ ได้หลากหลายสี ใครเนี่ยจะใส่เนี่ยเป็นสีเดียวกันนะคะ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครนะคะเป็นสายแบบชอบแบบความเป็น two-tone ความ customize นะคุณก็สามารถใช้ข้างบนสีหนึ่งข้างล่างสีหนึ่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ที่ค่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่หูฟังให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเอาข้างซ้ายก่อนแล้วกันนะคะ เราใส่เข้าไปหูแบบนี้แล้วก็ดันนะคะ ตรงซิลิโคนตรงนี้ให้เข้าไป อยู่ประมาณแบบนี้ อันนี้เนี่ยคือการใส่ที่ถูกต้องนะคะ สังเกตดูว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในใบหูของเราแบบนี้ทำให้ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่ามันเทอะทะออกมานะคะ และที่สำคัญค่ะนอกจากมันจะใส่แล้วสวยแล้ว มันยังใส่สบายอย่างที่อุ้มบอกไปค่ะ อุ้มใส่ให้ดูเลยสองข้างอ่ะข้างขวาด้วยปุ๊บนะวิธีใส่ก็ง่ายๆแบบนี้พอใส่เสร็จปุ๊บนะคะ ตอนนี้มันจะตัดเสียงรบกวนแล้ว เดี๋ยวมันจะมีไฮไลท์อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเราสามารถ control เนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง control ที่ตัวหูฟังนะคะ เราสามารถ control เนี่ยที่รอบๆนะคะ ที่รอบหูของเราหรือว่าตรงแก้มตรงนี้เพื่อทำการ control ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้พอเราพูดถึงหูฟัง SONY นะคะ สิ่งที่จะผุดขึ้นมาในหัวของอุ้มเลยค่ะ มีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน ก็คือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนที่แบบอลังการมากๆ เรื่องที่ 2 เป็นเรื่องของ Technology นะคะ และคุณภาพเสียงเนี่ยที่มาจากตัวหูฟังนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการตัดเสียงรบกวนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้เวลาเราจะบอกว่าเฮ้ยหูฟังที่ดีมันต้องตัดเสียงรบกวนดี แต่มันมีอีกเรื่องนึงที่เข้ามาค่ะ เป็นเรื่องของ AmbientSound นะ ก็คือการที่มันสามารถจะรับฟังเนี่ยเสียงรอบๆของเราเนี่ยได้ดีมากแค่ไหน และแอบ spoil ตรงนี้เลยค่ะว่า LinkBuds Fit ทำได้ดีทั้ง 2 อย่างเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ใครที่ซื้อมาแล้วนะ หรือว่าอาจจะยังใช้งานไม่เป็น อุ้มแนะนำค่ะว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า SonySoundConnect ขึ้นมาก่อนได้เลยพอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะคะทำการเชื่อมต่อค่ะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจอเหมือนที่เห็นอยู่นะตอนนี้ใช่ไหมคะ ด้านบนสุดนะคะ ก็จะมีการแสดงสถานะเนาะว่าแบตเตอรี่ของหูฟังทั้งสองข้างเนี่ยเหลือเท่าไหร่ ตัวเคสเนี่ยเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ใช้งานร่วมกับมือถือที่รองรับ Technology LDAC นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นโลโก้ LDAC แบบนี้ และคุณจะได้คุณภาพเสียงเนี่ยที่เต็มที่มากๆ ส่วนไฮไลท์สำคัญนะคะ ก็คือส่วนที่เป็น AmbientSound Control ตรงนี้นั่นเอง และในส่วนของ AmbientSound Control นะคะมีอยู่ 2 Technology ที่น่าสนใจด้วยกันค่ะ Technology แรกนะคะก็คือในส่วนที่เป็น NoiseCancelling นั่นเอง หลายๆคนอาจจะรู้จักหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะอุ้มอธิบายง่ายๆแล้วกันเนาะการที่เราใส่หูฟังเข้าไปที่หูของเรา แล้วมี Technology NoiseCancelling นะคะ มันจะช่วยตัดเสียงรบกวนเนี่ยภายนอกเนี่ยไปได้เยอะมากๆเลย ถ้าถามว่าเยอะแค่ไหน ถ้าคุณเคยใช้หูฟังนะคะที่เป็น Sony WF 1000 XM5 ค่ะ มันจะเหมือนหรือว่าคล้ายกันมากๆเลย เพราะว่ามันใช้ Technology เดียวกันนะคะ ใช้ชิปที่เป็น Integrated Processor V2 นั่นเองค่ะสำหรับเองเนี่ยที่เอาไปทดสอบนะโอ้อุ้มใช้งานเยอะมากโดยเฉพาะการขึ้นเครื่องบินค่ะ หลายคนขึ้นเครื่องบินไปเนาะอาจจะมีแบบเด็กตัวน้อยๆร้องไห้อะไรแบบนี้ หรือว่ามีเสียงนะคะ บนเครื่องบินที่มันค่อนข้างจะดัง การใส่นะคะ ตัวหูฟังตัวนี้เข้าไปค่ะก็จะช่วยตัดเสียงพวกนี้ไปได้เยอะมากๆจริงๆ อีกหนึ่ง Technology ที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือ AmbientSound ค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องของการตัดเสียงรบกวนภายนอกไปใช่ไหมแต่ว่าบางทีที่เราใส่หูฟังอยู่ค่ะ เราก็อยากจะให้เสียงเนี่ยบางอย่างมันเข้ามายกตัวอย่างเช่นนะคะ ใครไปขึ้น BTS เนาะหรือว่าเดินทางสาธารณะนะคะ เราก็อาจจะยังอยากได้ยินเสียงรอบๆเนี่ยยังรู้อยู่ว่าเขาประกาศอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าไฮไลท์ของหูฟังตัวนี้นะคะ ก็คือมันสามารถเปิดนะ Auto AmbientSound ได้ค่ะ ก็คือมันจะทำการคิดวิเคราะห์ค่ะสถานการณ์เนาะแล้วก็ปรับนะคะในส่วนของ AmbientSound ให้เราอัตโนมัติเลย ซึ่งจริงๆ ตรงนี้สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเปิดหรือว่าจะปิดหรือจะยังไง แล้วก็ยังมีในส่วนที่เป็น voice pass through ค่ะ อันนี้ผมชอบมากเนาะเวลาที่มันมีเสียงประกาศหรือว่ามีคนเนี่ยที่คุยกับเรานะคะ เราจะได้ยินเสียงนี้อย่างชัดเจนอยู่นะคะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องดึงหูฟังออกเลย อันนี้คือดีมากๆ ทีนี้ค่ะเมื่อกี้เนี่ยตัดเสียงรบกวนดีแล้ว AmbientSound ดีแล้ว และคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าใครเนี่ยที่ชอบหูฟังนะที่เบสเนี่ยแน่นพอสมควรนะคะ แต่ว่าเสียงนักร้องนำก็ยังเด่นอยู่ คุณจะต้องชอบตัวนี้อย่างแน่นอน แล้วก็เสียงดังดีด้วยนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าตัวนี้เขามีการพัฒนาเนี่ยร่วมกับทาง OliviaRodrigo เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี Equalizer ตัวใหม่ขึ้นมาค่ะอุ้มกดเข้าไปดูเลย คือทาง Sony เองเนี่ยโดดเด่นเรื่องของ Equalizer อยู่แล้วนะคะเขาก็จะมีให้เลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายแบบ Bright แบบ Excite นะคะ Mellow Relax ไอ้พวกนี้มันมีอยู่แล้วเนาะแล้วเราสามารถเลือกปรับแต่งได้เองนะคะ แต่อันใหม่เนี่ยที่ชื่อว่า GUTS ค่ะ GUTS เนี่ยเป็นชื่ออัลบั้มที่ 2 ของ OliviaRodrigo นะคะสไตล์เพลงของ Olivia เนี่ยเขาจะบิวเนี่ยมาตั้งแต่แบบเบานะคะ จนไล่ระดับเรื่อยๆจนถึงหนักเนาะโดยส่วนตัวอุ้มนะคะก็จะเอามาฟังเพลงค่ะสไตล์ที่เป็นแบบว่า Baby Monster เนาะเอามาฟัง Olivia เองด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าสไตล์ล็อกหนักๆเลยอย่าง Imagine Dragon นะคะอุ้มว่าเปิด Equalizer ที่เป็น GUTS เนี่ยก็เข้าหมดเลย มันให้เวทีเสียงนี่ที่ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็เบสเนี่ยที่ค่อนข้างหนัก อาจจะไม่ได้แบบลูกใหญ่มากนะคะ แต่ว่าอุ้มว่าหนักกว่าหูฟังที่เป็นทรง in-ear เนี่ยหลายๆตัวค่ะ ยิ่งใครนะที่เปิด NoiseCancelling ด้วยนะคะ คุณจะรู้สึกว่าได้อรรถรสเนี่ยในการรับฟังมากๆเลย แล้วก็ให้นะคะโทนเสียงเนี่ยที่แบบว่าดีอ่ะโดยรวมแล้วเนี่ยคุณฟังสนุกนะ เป็นตัวหนึ่งที่อุ้มชอบมากๆ มัน balance นะคะ ระหว่างทั้งเรื่องของเสียงเพลง เสียงนักร้องนำนะคะจนไปถึงเสียงเบสเนี่ยได้ดังดีเยี่ยมมากๆ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองกัน ส่วนถ้าใครนะคะที่ฟังนะ Equalizer ที่เป็น GUTS นะคะ หรือว่าที่ preset เนี่ยที่ทาง Sony เขาเตรียมให้แล้วอาจจะยังไม่ชอบนะ คุณสามารถมากดนะคะที่ตรง Find Your Equalizer ตรงนี้ได้ พอเรา start เสร็จปุ๊บนะคะทำไปเรื่อยๆนะ แล้วมันจะออกมานะคะ เป็น Equalizer ที่มันเหมาะสมกับเรา ซึ่งคุณจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็ถ้าไม่ชอบก็กลับไปใช้แบบเดิมได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้เองยังรองรับนะคะเทคโนโลยีต่างๆ เช่น Spatial Sound นะ Head Tracking นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว 360 Reality Audio นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกับ แอปพลิเคชันนะคะ ที่รองรับได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อุ้มแนะนำนิดนึงนะคะว่าใครเนี่ยตั้งค่าไว้ก็ควรจะเปิดในส่วนที่เป็น Prioritize Sound Quality เอาไว้นะคะ คุณจะได้เสียงที่มีคุณภาพ รวมถึงการเปิด DSEE Extreme นะคะ ตัวนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน อย่าลืมเปิดเลยนะทุกคน อีกส่วนหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนรู้จักก็คือ Adaptive Sound Control ค่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมการฟังของเรานะคะ ทาง Sony เองเนี่ยออกแบบมาเพื่อสมมุติว่าเราเดินนะคะ มันก็จะปรับซาวให้แบบหนึ่ง เรานั่งก็จะเป็นแบบหนึ่ง หรือเราอยู่บนรถนะคะ มันก็จะปรับแต่งให้เราเนี่ยแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าตรงเนี้ยมันเนี่ยพอเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะฉลาดเนี่ยแล้วก็เข้ากับแบบหูของเรานะคะ หรือว่าสไตล์เนี่ยการฟังเพลงของเราเนี่ยได้เยอะขึ้นเยอะเลยยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ Speak to Chat ค่ะ พอเราเปิดเสร็จปุ๊บนะคะ สมมติอุ้มฟังเพลงอยู่ใช่ไหมนั่งทำงานฟังเพลง เปิดตัดเสียงรบกวนภายนอกนะคะ พอเจ้านายมาสะกิดเรามาคุยกับเราแล้วเราตอบไปค่ะ ตู้หูฟังจะรู้แล้วว่าเราต้องการจะหยุดเพลงอัตโนมัติ แล้วก็เปิดนะคะ ในส่วนที่เป็น AmbientSound เข้ามา ก็ทำให้เราเนี่ยสนทนากับผู้สนทนาได้ต่อเนื่องนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาหูฟังออกเลย แล้วตัวนี้เองค่ะก็ยังมีในส่วนที่เป็น Head Gesture นะคะ เราสามารถพยักหน้าเพื่อรับสายค่ะ ส่ายหน้าเนี่ยเพื่อวางสายได้ หรือว่าปฏิเสธสายได้นะคะจนไปถึงนะคะเรื่องของการ Auto Pause Play ค่ะ แค่เราดึงหูฟังออกนะคะ เพลงที่เราฟังอยู่ก็จะหยุดอัตโนมัติ พอเราใส่กลับเข้าไปนะคะ มันก็จะ play ให้เราอัตโนมัติ และต่อไปนะคะเป็นอันที่อุ้มชื่นชม SONY มากฉลาดสุดๆไปเลย ด้วยความที่หูฟังตัวนี้นะคะ มันมาพร้อมกับขนาดที่เล็กใช่ป่ะการที่จะ control นะคะที่ตัวหูฟังหรือว่าสัมผัสพวกนี้อาจจะลำบากใช่ไหมคะเขาก็เลยคิดค้นเนี่ยฟังก์ชันที่ชื่อว่า WideAreaTap ขึ้นมา ก็คือคุณสามารถนะคะสัมผัสเนี่ยบริเวณตรงนี้ได้นะแทนการ control นะคะหรือว่าการสัมผัสที่ตัวหูฟัง ซึ่งแนะนำว่าให้ใช้ 2 นิ้วเนี่ยในการสัมผัสนะคะ จะลองสาธิตให้ดูละกันเริ่มจากข้างซ้ายกันก่อนเนาะให้คนดูที่หน้าจอข้างๆนะคะอุ้มจะแตะตรงนี้ 2 ครั้ง เห็นไหมมาเนี้ยมันสลับนะคะจากโหมดที่เป็น AmbientSound เนี่ยมาเป็น NoiseCancelling แล้วอุ้มนะคะถ้าอุ้มแตะอีก 2 ครั้ง มันก็จะกลับมานะคะจาก NoiseCancelling เนี่ยกลายมาเป็น AmbientSound นั่นเอง ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ มันสามารถจะ control เพลงได้ด้วยนะคะนิ้วเซตไว้เป็นข้างขวานะอุ้มจะแตะข้างขวาตรงนี้ 2 ครั้ง ตอนนี้นะคะเพลงก็ทำการ play แล้วเรียบร้อยเนาะถ้าอุ้มแตะ3ครั้งนะคะจะเป็นการไปเพลงถัดไป อีกหนึ่งอย่างนะคะมันสามารถ control volume ได้ด้วยทุกคนอาจจะลองให้ดูอันนี้สนุกมากนะคะ คุณแตะไปข้างซ้ายเนี่ยไปเรื่อยๆเห็นไหมมันจะทำการลดเสียงนะคะ แตะข้างขวาบ้างแตะไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นการเพิ่มเสียงนะคะ นี่ก็คือครบถ้วนเลย แตะ2ครั้งหยุดนะคะครบถ้วนมากๆนะทั้งเรื่องของการ control ในส่วนที่เป็น NoiseCancelling นะคะจนไปถึงการควบคุมเพลง และก็การควบคุมเสียงนั่นเอง และสำหรับ Sony LinkBuds Fit ตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับมาตรฐานการกันน้ำเนี่ยอยู่ที่ IPX4 เนาะก็จะเป็น Splash Proof นะคะ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ หลังจากที่อุ้มใช้งานมาเนี่ยก็ทดสอบกันหลายครั้งแล้วนะสำหรับ 1 ชาร์จนะคะ ก็จะอยู่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะอันนี้คือจากการใช้งานจริงของอุ้มเลยนะ แล้วก็สามารถเอากลับเนี่ยมาใส่ในเคสชาร์จนะคะ แล้วก็ชาร์จได้อีกประมาณ 15 ชั่วโมงครึ่ง รวมแล้วนะคะพกไป 1 ครั้งเนี่ยก็จะใช้งานได้ประมาณ 20-21 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีระบบชาร์จเร็วด้วยนะคะ 5 นาทีเนี่ยใช้ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนั่นเอง งั้นเราไปกันต่อนะคะที่ตัว LinkBuds Open กันดีกว่าสำหรับใครนะคะที่อาจจะไม่ถนัดใส่หูฟังที่เป็น In Ear หรือว่าใส่หูฟังเนี่ยแล้วอยากจะให้มีเสียงภายนอกเข้ามานะคะ ตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆ เริ่มจากตัวเคสกันก่อนเนาะตัวเคสเนี่ยมาในรูปแบบที่เหมือนกันเลยนะ ด้านบนจะเงานะคะ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบด้านๆเนาะมีปุ่มกดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะจะมีเป็นพอร์ต USB Type C เอาไว้ชาร์จ ทีนี้ค่ะความแตกต่างก็คือตัวเคสตัวนี้จะเล็กกว่านะคะ ตัว LinkBuds Fit เนี่ยอยู่นิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถใส่เคสซิลิโคนด้วยกันได้นะอันนี้คือข้อแรกนะคะ ทีนี้พอเปิดขึ้นมาค่ะ ก็จะเจอกับตัวหูฟังเดี๋ยวอุ้มดึงออกมาให้ดูนะคะ ตัวหูฟังเนี่ยน้ำหนักเบามากค่ะ ประมาณ 5.1 กรัมเท่านั้นเอง แต่ไฮไลท์จริงๆของเขานะคะ ก็คือการที่มากับทรงนี้เขาเรียกว่าทรง OpenRing นะคะพอใส่เข้าไปในหูของเราค่ะ เสียงภายนอกเนี่ยจะยังสามารถที่จะเข้ามาได้นะ หลายๆคนเนี่ยก็จะชอบใส่เนี่ยทำงานมากๆนะคะ เพราะว่ามันยังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่เนาะแล้วตัวนี้เองนะคะ ก็จะใส่เข้ากับหูเสร็จปุ๊บมันก็จะมีตัวซิลิโคนนะคะ ที่มาครอบที่ตัวหูฟังเพื่อเกี่ยวกับหูเราเอาไว้ซึ่งมันคล้ายๆกันนะคะซิลิโคนตรงนี้จะนุ่มมากๆ แล้วตัวนี้ค่ะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถใส่ได้ยาวๆทั้งวันเลย เพราะว่ามันไม่มีอะไรเนี่ยมารบกวนหูของเรานะคะ อันนี้เนี่ยใส่สบายมากๆจริงๆทีนี้ค่ะเดี๋ยวอุ้มจะลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าใส่เป็นยังไงบ้างค่ะ ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในหูของเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันเนี่ยตัวซิลิโคนเก็บไว้ ในร่องใบหูของเรานี่ทีนี้ค่ะมันก็จะทำการเกี่ยวกันไว้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะอุ้มเนี่ยยังได้ยินเสียงข้างนอกเนี่ยชัดเจนมากๆอุ้มสามารถคุยกับทุกคนแบบนี้ตามปกติได้เลยโดยที่ไม่มีอะไรเนี่ยมาอื้ออึงในหูนะคะและสิ่งหนึ่งที่ประทับใจเลยก็คือถึงเนี่ยมันจะเป็นรูปหูฟังในลักษณะที่เป็น open แต่ว่ายังสามารถที่จะฟังนะคะเพลงได้เป็นอย่างดีคุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว และสิ่งที่ประทับใจมากๆนะคะก็คือถึงจะเป็นหูฟังที่เป็นทรง open แต่ว่าทาง Sony เนี่ยเขาอัดเทคโนโลยีเนี่ยมาให้แบบจัดเต็มมากๆเลย ถ้าถามว่าความแตกต่างนะคะ ระหว่างตัว Open กับตัว Fit เนี่ยมันต่างกันยังไง หลักๆแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันก็คือเรื่องของ NoiseCancelling หูฟังนะคะที่เป็นทรง Open แบบนี้มันจะไม่ตัดเสียงรบกวนนะคะ และอย่างที่ 2 เลยคือเรื่องของ Auto AmbientSound ในเมื่อมันไม่ต้องตัดเสียงรบกวนแล้วนะคะ ก็จะไม่ต้องรับเสียงภายนอกออกมา เพราะว่าตัวนี้พอมัน Open แบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะฟังเนี่ยเสียงภายนอกเข้ามาได้ตามปกตินั่นเอง แต่ในส่วนอื่นๆนะคะ ก็ยังใส่มาให้อย่างครบถ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Head Gesture เราสามารถจะพยักหน้านะคะ เพื่อรับสายค่ะ ส่ายหัวเนี่ยเพื่อปฏิเสธสายก็ได้ แล้วยังมีฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Multi Point Connection ค่ะ Speak to Chat นะคะ ก็คือถ้าอุ้มพูดเสร็จปุ๊บ เสียงเพลงในหูเนี่ยจะหยุดทันทีค่ะ จะมีฟังก์ชันที่เป็น Auto Play กับ Pause นะคะ อุ้มดึงออกจากหูปุ๊บ มันก็จะหยุดเนาะพอเราใส่กลับเข้าไปนะคะ มันก็จะทำการ play อะไรพวกนี้เนี่ยยังให้มาครบเลย อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่อุ้มเนี่ยชอบมากๆ คือ WideAreaTap ค่ะสำหรับตัว LinkBuds Open ก็ยังใส่มาให้ครบถ้วนนะคะ อุ้มสามารถจะสัมผัสเนี่ยบริเวณตรงนี้นะคะ ใช้ 2 นิ้วเนี่ยสมมติอุ้มตั้งค่าไว้ อุ้มแตะ2ครั้งที่ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นการ play การ pause เพลงนะอุ้มแตะ2ทีนะคะ ก็จะเป็นการ pause เพลงนั่นเองค่ะ ยังไม่พออุ้มสามารถที่จะแตะเนี่ยข้างซ้ายรัวๆหรือข้างขวารัวๆนะคะ เพื่อเร่งเสียงหรือว่าลดเสียงได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราเชื่อมต่อในแอป Sound Connect นะคะ แล้วก็ทำการเนี่ยควบคุมหรือว่าการตั้งค่าได้เลย งั้นเรามาคุยถึงเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำการ connect เนี่ยกับแอป Sound Connect ให้ดูนะคะว่ามันทำได้เหมือนกันเนาะ เปิดขึ้นมาปุ๊บค่ะ เราจะเจอกับ DSEE ตอนนี้ตัวนี้เรารองรับนะคะเทคโนโลยีที่เป็น DSEE ด้วย แล้วก็ใช้ชิปนะคะที่เป็น Sony Integrated Processor V2 ทำให้คุณภาพเสียงออกมาได้แบบเฮ้ยประทับใจเลยทีเดียวแต่อุ้มให้ดูตรงนี้ก่อนละกันนะคะ เราสามารถปรับแต่ง Equalizer เนี่ยได้หลายหลากหลายส่วนเลย แต่ว่าอุ้มแนะนำแบบ GUTS ไว้นะแบบ GUTS เนี่ยดีมากๆจริงๆค่ะ และมีความไฮไลท์ของตัวนี้นะ มันจะมี AdaptiveVolumeControl ค่ะด้วยความที่หูฟังเนี่ยมันเป็นทรง open เนาะมันรับเสียงภายนอกเข้ามาเต็มๆ ตัวนี้ค่ะเวลาที่เราเนี่ยเดินไปในจุดที่มันค่อนข้างจะมีความ noisy ค่ะ มีเสียงรบกวนเยอะๆเขาเนี่ยก็จะเร่งเสียงนะคะ ปรับแต่งเสียงตรงนี้ให้เราอัตโนมัติเนี่ยก็เลยทำให้การใช้งานหูฟังที่เป็นทรง open เนี่ยของ Sony แตกต่างกับค่ายอื่นๆเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ถามว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างอ๋อตัวนี้เองนะคะจะมาพร้อมกับ driver เนี่ยขนาดอยู่ที่ 11 มิลอีกด้วยค่ะ เสียงที่ออกมาก็เลยน่าสนใจมากๆทุกคนที่ต้องบอกแบบนี้อุ้มเนี่ยฟังหูฟังที่เป็นทรง open มาเยอะนะคะ ปัญหาแรกเลยก็คือเสียงมันจะเบา ปัญหาที่ 2 เลยนะคะ ก็คือมันจะไม่ได้ยินเสียงเบสแบบเต็มๆ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ด้วยการที่มันสามารถที่จะปรับ volume ได้นะคะ เสียงมันก็เลยได้มาเต็มๆ เสียงดังดีเลย และที่สำคัญค่ะ มันมาพร้อมกับคุณภาพเสียงที่อุ้มว่ามีความใกล้เคียงกับตัวฟิตคือมันไม่ถึงขนาดกับตัวฟิตหรอกเนาะ แต่ว่ามันมีความใกล้เคียงมากๆค่ะ driver ขนาดใหญ่ค่ะ Equalizer ดีนะ แล้วก็ Sony เนี่ยปรับแต่งมาให้อย่างครบถ้วน และถ้าใครนะคะชอบฟังเสียงที่เป็น Spatial Sound Control หรือว่าสา 360 Reality Audio นะคะ ตัวนี้ก็ยังมีมาให้เช่นเดียวกัน และสำหรับเรื่องการกันน้ำนะคะ ตัวนี้เนี่ยมากับมาตรฐาน IPX4 เนี่ยเหมือนกับตัว Fit เลยนะส่วนแบตเตอรี่นะคะจะอยู่ได้ยาวขึ้นนิดนึง เพราะว่าอุ้ม test มาก็จะอยู่ได้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเรื่องของ NoiseCancelling เข้ามานั่นเองเนาะก็จะประหยัดแบตไปได้มากกว่าเดิมค่ะ แล้วพอเราใส่เนี่ยร่วมกับตัวเคสชาร์จนะคะ รวมแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณ 22 ชั่วโมงเลยทีเดียว และสุดท้ายจริงๆนะคะอุ้มอยากจะพาทุกคนไปฟังเสียงไมค์ของทั้งคู่นะว่าไมค์มันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ด้วยการที่เขาเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะที่เป็น High Quality with AI เดี๋ยวไปฟังเสียงเนี่ยจากทั้ง 2 ตัวกันดีกว่าว่าไมค์เป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะกำลังเป็นเสียงเนี่ยจากตัว Sony LinkBuds Fit นะคะทุกคนได้ยินเสียงอุ้มเป็นยังไงบ้างตอนนี้อุ้มยืนอยู่ข้างริมถนนเลยค่ะมีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปผ่านมานะคะคิดว่าน่าจะออกมาดีเลยทีเดียวเนาะแล้วอุ้มก็เดี๋ยวอลินลองพูดให้ฟังหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอเคฝั่งอุ้มเองเนี่ยก็ได้ยินเสียงชัดเจนไหนลองพูดอีกทีวันนี้จะไปไหน
วันนี้จะไปสวนดอกไม้ค่ะ
อ๋อเฮ้ยดีมากเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมี AI เนี่ยที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนนะคะในฝั่งของไมค์แล้วในฝั่งของอุ้มเองที่ใส่ตัวหูฟังอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงที่เย็นชัดเจนเพราะว่ามีส่วนที่เป็น NoiseCancelling นั่นเองค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวลองฟังจากตัวนี้กันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นตัว Sony LinkBuds Open นั่นเองค่ะก็ต้องบอกว่าตัวนี้จริงๆเทคโนโลยีเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัว LinkBuds Fit เลยเนาะในส่วนของไมค์ค่ะแล้วก็มี AI เนี่ยเข้ามาช่วยนะคะในการทำให้ผู้สนทนาของเราเนี่ยได้ยินเสียงชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะจะมีจุดต่างนิดนึงค่ะก็คือฝั่งเราเองที่เป็นคนใส่หูฟังเนี่ยเราก็ยังได้ยินเสียงข้างนอกเนี่ยเข้ามาแบบจัดเต็มเลยนะเดี๋ยวอลินลองพูดให้ฟังนิดนึง
สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปสวนดอกไม้นะคะ
ไกลไหมคะสวนดอกไม้
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงถึงฝั่งอุ้มก็ได้ยินชัดเจนดีแต่ว่าแอบบอกนิดนึงว่าเสียงเนี่ยอาจจะเบากว่าตัวฟิตไปบ้างนะคะนิดหนึ่ง
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Sony LinkBuds Fit และ Sony LinkBuds Open ค่ะ ต้องบอกว่าเลือกยากนะคือทำออกมาได้ดีทั้งคู่เลยสำหรับใครนะคะที่เป็นสายแบบว่าชอบตัดเสียงรบกวนเนาะใส่สบายๆแบบไม่น่าเชื่อ แล้วก็คุณภาพเสียงที่ดีมากๆนะคะ รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่ทาง Sony เนี่ยให้มาแบบจัดเต็ม เฮ้ยมันเป็น in-ear ที่ใส่สบายจริง ไม่รู้จะย้ำยังไงแล้วนะคะ ดีงามมากๆนะ ก็จะเหมาะกับตัว Fit นะคะ ตัว LinkBuds Fit นั่นเอง แต่ถ้าใครนะคะเป็นสาย Open นะ ชอบลักษณะของหูฟังที่เป็นแบบว่าสามารถใส่ไปทำงานไปนะคะทำกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยได้เหมือนปกติแล้วก็เป็นตัวที่มันยังไงอะคือปกติอะเวลาที่เราใส่หูฟังเราจะรู้สึกมันหงุดหงิดใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้เวลาที่เราคุยกับคนอื่นนะเรายังได้ยินเสียงเข้ามาแบบเต็มที่มากๆนะคะอันนี้เป็นข้อดีมากๆและคุณภาพเสียงดีและเสียงดังดีด้วยนะคะยังใส่เทคโนโลยีต่างๆของ Sony มาให้แบบจัดเต็มเช่นเดียวกันค่ะมาสรุปราคานิดนึงละกันเนาะเอาแบบสั้นๆก่อนทั้งคู่ราคาเท่ากันนะคะที่ 7,990 บาทค่ะดูรุ่นนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตัว Sony LinkBuds Fit นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น WFLS 910N นะคะ ตัวนี้ค่ะการ 7,990 บาทเนาะแล้วก็สำหรับรุ่นนะคะ LinkBuds Open ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น WFL 910 นะคะ 7,990 บาทเหมือนกัน และถ้าใครนะคะซื้อ LinkBuds Fit หรือว่า Open ค่ะ เป็นสีม่วงสีม่วงนะคะ จะได้รับฟรีค่ะเป็น Exclusive Case ค่ะ ออกแบบนะ ร่วมมือกับทาง OliviaRodrigo นะคะ โปรนี้ตั้งถึงนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเคสของที่ร่วมมือกับทางโอลิเวียน่ารักมากนะ มีนะคะเป็น OR อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นรูปผีเสื้อนะคะ น่ารักมากๆ เอาว่าใครนะที่กำลังเล็งอยู่นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้ว หรือถ้าใครนะคะจะหาซื้อเพิ่มนะในส่วนของเคสนะคะ คุณก็สามารถเอาอย่างอุ้มเนี่ยเอาโอลิเวียนะคะมา customize กับเคสซิลิโคนสีชมพูนะคะ ได้ทั้งตัว Fit แล้วก็ตัว Open มีเหมือนกันเลยเนาะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้อุ้มขอฝากไว้เท่านี้ นี่หูฟังที่อุ้มประทับใจมากในปีนี้จริงๆนะอ่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ